เอาละครับทุกคน อันนี้ก็คือปีกตัวเทพราคาถูกนะครับ ตัวนี้ผมโคตรอยากจะนำเสนอเลยครับ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ต้องการเติมเกมราคาถูกและปลอดภัย ผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop ครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop เลยครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีปีกตัวหนึ่งอยากจะมาแนะนำทุกคนนะครับ หรือว่า Nico Williams นะครับนะสำหรับ Nico Williams ในกิจบอลลงดอครับ ตัวนี้ราคาถูกมากเม็ดส้มประมาณ สามร้อย เอ็ม เองครับ ถูกจัดนะครับทุกคน เออ ก็แบบคนที่มีงบจำกัดนะครับ ผมแนะนำจัดๆเลยครับ ตัวนี้โคตรแนะนำอยากให้เล่นเลย ตัวมันโคตรเก่งนะสำหรับ Nico Williams ไปครับ ก็ตัวนี้นะครับ เม็ดส้มเทน สามสิบ อัพ skill ตามนี้ เท้าเป็นห้าทับห้านะครับ ส่วนสูงก็ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ครับ น้ำหนัก หกสิบเจ็ด ก็ฝีเท้านะครับ ร่างนี้ไม่ได้ไวมากนะ เพราะว่ามันไม่ได้อัพสายฟ้าเหมือนทุกทีนะครับ เป็น boost ใหม่นะ นี่ครับ ตำแหน่งรองก็มี แอล เอ็ม ครับ สามารถยืน แอล เอ็ม ได้โดยที่ โอ วี อาร์ ไม่ลดนะครับ โคตรดีครับตรงนี้สำหรับ boost ใหม่ ก็ถ้า skill สี่ดาวครับ lane change ได้ ไส้ในตามนี้เลยครับ speed ถือว่าไวอยู่แล้วครับ Nico Williams เป็นตัวที่ speed ไวอยู่แล้ว การจบสกอร์ครับ ถือว่าทำได้ดีเลยนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ นะ คุมตำแหน่งครับ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ดีมากๆ เปิดบอลครับ เปิดบอลโหดเลยนะ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ครับตัวนี้เยอะมาก แล้วก็นี่ครับทีเด็ดคือการเลี้ยงบอล ดูสิครับ การเลี้ยงบอลนะ เยอะจัดครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบหก แล้วก็ สองร้อยสิบสาม นะครับ ถ้ารวม boost เยอะจัดครับตัวนี้ ข้อเสียมีอย่างเดียวนะครับ ก็คือบางนะตัวนี้นะ คุณสมบัติครับไม่ยิงปั่นโค้ง work rate เป็นปานกลางปานกลางนะ นี่ครับ ราคาปัจจุบัน มีประมาณ สามร้อยยี่สิบ เอ็ม นะครับ สามร้อยสิบ เอ็ม ประมาณนี้เองถูกมากๆครับสำหรับ Nico Williams แล้ว Nico Williams จะเก่งขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมไปเล่นให้ดูครับ let's go มาครับทุกคน ตอนนี้เราก็เข้าอยู่ในเกมแล้วนะครับ มา ก็สำหรับ Nico Williams นะครับ คือตัวมันเก่งทุกร่างอยู่แล้วนะ ก็ถ้าเคยเล่นมาสำหรับใครที่เคยเล่นมานะครับ เป็นตัวที่เก่งมากๆ Nico Williams แล้วฝั่งตรงข้ามครับ มีดาวอซูเคอร์ด้วยนะครับ เป็นกองหน้านะ กองหน้ากิบบอลลงดอไอคอนครับ โคตรเทพครับตัวนี้ ลูกรักผมอีกตัวหนึ่งเลย ไปครับ ก็ Nico Williams นะครับ ข้อเสียนะครับ เท่าที่ผมเล่นมานะ คงมีแค่ความบางครับ มีแค่อย่างเดียวเลยที่เหลือคือมันเก่งมากครับ Nico Williams และนี่ครับวิลเลียมครับ หาช่องแล้ววิลเลียมเลนมาหนึ่งทีวิลเลียม โอ้โหโกเบลมันเซฟว่ะนะครับมาที่วิลเลียมครับ วิลเลียมหักมาแล้วปัดจอ โอ้โห ยิงติดหัววิดีครับ ซูเคอร์ให้มาเวลอน สวย ลูซิโอ ไปครับ เปเล่ เปเล่ยังไงครับ เปเล่ เปเล่ครับ จ่ายมาที่แกเรตเบลก่อน มาที่ Nico Williams ครับ วิลเลียมได้สับมาครับลูกนี้ โอ้โห ติดดิออเรนโซ และยังมีความดื้อครับ แย่งบอลกลับคืนมาได้ แล้ววิลเลียมได้สับอีกทีนึงลูกนี้ โอ้โห ไม่ได้ครับ นะครับ วิลเลียม วิลเลียมครับ เลนมา โอ้โห โดนชนครับ เซเลย ตัวบางมาก วิลเลียม แล้วได้ฟรีคิกครับ จ่ายมาให้ Nico Williams วิลเลียมครับ วิลเลียมครับ พาบอลขึ้นมาแล้ววิลเลียมครับ power shot เรียบร้อยครับ Nico Williams จัดไปก่อนครับหนึ่งเมตรโอ้โห หลังจากที่มีโอกาสยิงมาเยอะนะครับ Nico Williams เพิ่งได้เป็นประตูนะประตูมันเซฟเอาเซฟเอาครับ โหเนี่ยครับใช้ speed ครับกระชากมาแล้วก็ power shot ตรงนี้เลยครับ ยิงโคตรคมครับ Nico Williams ก็สลับ Nico Williams นะครับที่เล่นมานะคือจะเป็นตัวมานี้แหละครับ จุดเด่นก็หาช่องดีครับตัวนี้เลี้ยงบอลคล่อง speed ก็มีครับ แต่ข้อเสียก็จะอาจจะบางไปนิดนึงนะครับสำหรับคนที่ชอบเล่นสายมุดหรือว่าเบียดเล่นอะไรเงี้ยอาจจะยากนะครับ โหยเปอร์ตีแม่งชนกระเด็นเลยว่ะโหดมากว่ะตัวนี้ แล้วนี่ครับแทงมาให้ Nico Williams โมไม่ได้ครับ โดนสกิดนิดเดียวเสียบอลเลยนะครับบางมาก มาทุกคนผมกดมาอีกเกมหนึ่งละเกมเมื่อกี้ไม่ไหวนะครับวิลเลียมผมก็ยิงเอายิงเอาโกก็เซฟเอาเซฟเอานะครับไม่รู้ไปเหนียวมาจากไหนนะประตูฝั่งตรงข้าม มาครับแล้วเกมนี้ครับเจอแผนต้นคริสต์มาส แล้วผมก็มาในแผนเดิมครับมากับ Nico Williams นะ จัดไปครับก็ก่อนหน้านี้นะครับกิจบอลลงดอนะเข้าวันพฤหัสครับวันนี้ก็วันศุกร์ละ ผมก็ทำการเล่นมาวันหนึ่งนะ ได้ลองเล่นดูครับโอ้โหติดใจมากครับตัวนี้ Nico Williams ก็เป็นปีกที่แบบสายฟรีหรือว่าคนที่ยังไม่ค่อยมีงบเขาก็เล่นได้เลยนะตัวนี้นะ คือราคามันก็ไม่ได้แพงครับจับต้องได้แล้วคุณภาพมันดีจัดครับลิซาลาซูครับ มาที่วิลเลียมโอ้โหแม่งโดนชนล่วงเลยวะ เนี่ยครับมันบางนะวิลเลียมนะ พยายามอย่าให้โดนชนครับ อิเนียสตาเปิดมาเป็นฟอร์ลันเรียบร้อยเลยครับโอ้โหลูกนี้นะ กองหลังผมหลุดตำแหน่งยับครับจังหวะเมื่อกี้ ไม่เป็นไรครับผมพลาดด้วย ไปครับมาที่วินิวินิมาที่วิลเลียมครับ วิลเลียมได้สับมาครับลูกนี้วิลเลียมวิ่งยาวๆครับวิ่งแซงครับวิ่งแซงโคตรไวครับดูดิโหทุกคนดูดิครับวิ่งโคตรเร็ว เลนมาครับตรงนี้โอ้โหโดนชนว่ะเป็นจุดโทษนะครับ เออคือตัวมันบางนะโดนชนปุ๊บเสียบอลเลย ยังดีนะครับได้จุดโทษจังหวะนี้ แล้วเป็นซีดานครับยิงจุดโทษมาลูกนี้ไม่เหลือครับ วิลเลียมครับให้วินิซิอุสมาวินิไปเองหน่อยละกันป่ะวินิครับวิ่งยาวๆครับลูกนี้นี่ไงวิลเลียมเติมขึ้นมาครับ โหไม่จ่ายดีกว่ายิงเองแม่งเลยละกันปังเอาขึ้นนำก่อนนะครับเออ ปั้นเยอะเกินเดี๋ยวไม่ชนะนะ <laughs> ไปครับ ก็จังหวะเมื่อกี้นะครับจังหวะที่วินิซิอุสวิ่งขึ้นมานะวิลเลียมมันรีบเติมขึ้นมาเลยนะครับถ้าสังเกตดูนะ อันนี้คือสื่อถึงแบบว่า คุมตำแหน่งดีนะครับนี่ครับวิลเลียมครับสับมาวิ่งโคตรไวครับวิลเลียม วิลเลียมครับวิลเลียมมุดมาแล้วเลนมาหนึ่งทีแล้ววิลเลียมโอ้โหแม่งติดว่ะเฮ้ย ไปกันต่อครับทุกคนเกมเมื่อกี้วิลเลียมไม่ได้ยิงเลยนะครับเสียดายมาก ไปครับหวังว่าเกมนี้จะได้ยิงนะ แล้ววิลเลียมผมจะเจอกับเบเคนบาวเออร์แล้วก็คาร์ลอสอัลเบโตนะครับมา ผมก็มาในแผนเดิมนะ จัดไปครับทุกคน ก็ต้องบอกไว้ด้วยนะครับว่าผมทำคลิปเนี่ยผมอาจจะเล่นไม่ค่อยดีนะเพราะมัน lag มากเลยครับเวลาผมอัดคลิปเนี่ย ก็แบบผมอาจจะกด skill ไม่ค่อยได้นะครับแล้วนี่ครับวิลเลียมครับ แล้วสับมาครับวิลเลียมโอ้โห โอ้แต่โอลิเวอร์คานมันเซฟได้ไงวะ สังเกตดูนะครับอนาล็อกโคตรผิวครับวิลเลียมนะมันไวมากครับมันไวแบบจนเวอร์แล้วนี่ครับอือหือ อะไรวะ <laughs> แต่จังหวะเมื่อกี้นะครับไวจนเวอร์นะวิลเลียมนะ อนาล็อกคล่องมากครับ แต่นี่ครับเปเล่เปเล่ครับอีลาสมาแล้วปัดจอแล้วกันเรียบร้อยครับเปเล่ โอ้โหตัวนี้โหดว่ะ ข้อดีคือมันพิ้วคล่องนะแต่ก็ต้องแลกมากับความบางครับแต่นี่ครับสับมาแล้ววิ่งโคตรไวครับวิลเลียมวิลเลียมครับ เลน ยิงเรียบร้อยโอ้โหวิลเลียมครับ ดูดิมันไวมากนะครับวิลเลียมนะ โคตรผิวโคตรไวโคตรคล่องครับยิงก็คม โอ้โห ใครที่แบบขาดปีกซ้ายนะครับงบน้อย แอล ดับเบิลยู แอล เอ็ม ยืนได้หมดครับ โอ วี อาร์ ไม่ลด งบ สามร้อย เอ็ม ต้องจัดแล้วครับ Nico Williams ตัวนี้ โอ้โหตัวโหดขนาดนี้นะครับเกมขายถูกมากเปเล่ เปเล่ครับจ่ายมาที่วิลเลียม วิลเลียมยังไงครับเลนมาโอ้โหเลนอีกทีนึงยิงอุ้ยติดกุลิตโอ้โหแม่งโดนแซะจากข้างหลัง เซ็งจัดครับเกือบได้ละไปครับ มาที่เปเล่เปเล่ครับอีลาสมาตรงนี้หักมาหนึ่งทีแล้วปั่นครับลูกนี้เรียบร้อยครับเปเล่โอ้โห แม่งเปเล่โหดเฉยเกมนี้ อะไรวะมาเล่น Nico Williams เปเล่เกิดเฉยเลยวะ โอ้ไม่ไหวนะครับเกมนี้ ไปครับทุกคนเดี๋ยวผมต้องรีบปั้นวิลเลียมละเปเล่แม่งแย่งซีนเคยเฉยนะครับทุกคนนะ ไปครับกุลลิตครับโด่งมาวิลเลียมดูดิโอ้โหมันวิ่งแซงคาร์ลอสอัลเบอร์โตอ่ะ แล้ววิลเลียมครับสับหนีมาโอ้โหไม่ได้ครับบางเฉียบแล้วลูกนี้ครับเปเล่ครับ lane change มาแล้ว power shot โอ้โหเปเล่ เปเล่แม่งแย่งซีนครับทุกคนแฮตทริกไปละอะไรเนี่ยปู่ สวย ไม่สวยแล้วครับอุ้ยโอ้โหแย่แล้วไงโยนครับโอ้ยเอาเฮ้ยมาดิ เอา โอ้โดนยิงอยู่ดีว่ะคิดว่าขานจะเซฟได้นะเมื่อกี้ ก็เซฟได้ไปแล้วแหละโดนอยู่ดีว่ะไม่เป็นไรครับ ไปครับปู่เอา เอาแล้วเปเล่มันยืนมองบอลทำไมอ่ะ โอ้โหทุกคน ปู่บอกไม่อยากยิงแล้วสามลูกพอแล้วไปครับทุกคนเดี๋ยวนี้ก็จะเป็นเกมสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะครับ ก็คลิปนี้นะผมเพิ่งมาอัดวันศุกร์ครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยผมเล่นตั้งแต่วันพฤหัสแล้วนะสำหรับ Nico Williams ก็วันพฤหัสครับจิตบอลลงดอเข้าผมก็ซื้อตัวมา test เลยครับน่าสนใจดีนะตัวนี้ ก็เลยมาเล่นให้ดูวันศุกร์ครับโหดมากเลยตัวนี้นะ ก็เท่าที่เล่นมานะครับสำหรับใครที่มีปีกซ้ายอยู่แล้วเนี่ย ผมมองว่าเอา Nico Williams มาเป็นสำรองก็ดีนะ เอาไปเผาเกมช่วงครึ่งหลังครับผมมองว่าโหดเลย เพราะตัวมัน speed แล้วก็ความคล่องตัวสูงมากนะครับ อุ้ยแต่ลูกนี้ครับเปเป้โอ้โห มัวแต่พูดไงไม่ทันได้ดูนะครับเสียสมาธิโดนยิงเลย <laughs> ไม่เป็นไรครับผมมัวเหม่อไงเมื่อกี้พูดแล้วก็เหม่อโดนยิงเลยโอ้ไม่เป็นไรครับ ก็เป็นตัวที่ เอาไปเล่นแบบเป็นสำรองได้นะตัวนี้นะ สำรองก็ดีครับตัวนี้ และนี่ครับวิลเลียม วิลเลียมครับสับมาครับลูกนี้ สุดเส้นครับเปิดมาให้เปเล่เรียบร้อยครับนี่ไงเปิดบอลโคตรดีครับ แต่ปู่แม่งโหดจริงๆว่ะปู่เปเล่นะครับ ของจริงว่ะคนนี้โคตรเก่งว่ะ เปเล่มาแย่งซีนปะเนี่ย สรุปอันนี้คลิปใครเนี่ย คลิปวิลเลียมปะ เออ คลิปวิลเลียมนะ ปู่มาแย่งซีนได้ไงเนี่ยเกมที่แล้วก็กดแฮตทริกนะ เกินไปนะปู่ เปเล่ครับอีลาสมาครับลูกนี้ เปเล่ครับ โอ้โหแม่งเครื่องแรงเกินไปครับแทงมาที่กุลิตอ่ะฮะวิลเลียมหายอ๋อนี่ไงแล้วเปิดมาครับเอ้าวิลเลียมไม่เข้าฮอตอ่ะ โอ้โหไม่ใช่กองหน้านะครับ พอเป็นจังหวะที่แบบไม่ใช่กองหน้านะครับจังหวะเข้าเข้าฮอตอะไรเงี้ยมันก็จะไม่เฉียบขาดเท่ากองหน้านะเออไม่เป็นไรครับ ไม่ว่ากันถือว่าเป็นปีกไปครับวิลเลียม เปเล่ครับวิลเลียมครับเล่นชิ่งกับเปเล่ แล้ววิลเลียมครับแทงมาให้เปเล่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 ครับเปเล่โอ้โห วิลเลียมสองแอสซิสต์ว่ะ แล้วปู่กดไปสองเมตรเฮ้ย ปู่แม่งโหดเกินไป ไปกันต่อครับทุกคน วิลเลียมก็ต้องยิงสักหน่อยนะเออแต่สองแอสซิสต์ละเกมนี้ของจริงครับ โหวิลเลียมครับบางเฉียบบางเฉียบ แต่อนาล็อกคล่องมากครับเป็นตัวที่อนาล็อกไวมากแล้วเปเล่ครับลูกนี้ power shot โอ้โหโคตรเวอร์ โอ้โหโคตรเวอร์เปเล่แฮตทริก แม่งเอ้ยปู่โหดเกิน ดูดิครับอีลาสมาแล้ว power shot ระยะนี้เลยไงโอ้โห ปู่แม่งโหดเกินมาเปเล่ สรุปอันนี้คลิปใครเนี่ยคลิป Nico Williams ปะ เปเล่แม่งแฮตทริกสองเกมติดนะครับมันโหดเกิน โอ้ปู่มาแย่งซีนเฉยเลย ไปครับไม่เป็นไร เดมครับ ก็ได้เห็นการเล่นของ Nico Williams นะครับก็เป็นปีกตัวหนึ่งนั้นที่โคตรเก่งเลย เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับ Nico Williams ตัวนี้เป็นไงโหดปะโคตรโหดครับนะเออผมเล่นมาวันหนึ่งผมติดใจจัดครับสำหรับ Nico Williams ตัวนี้ ถูกใจมากครับแล้วด้วยความที่มาเป็น boost ใหม่นะครับเนี่ยคือเป็น boost ที่แบบปีกกลับหัวนะความเร็วมันอาจจะไม่ได้ไวเท่าวิลเลียมร่างหนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับไอ้ร่างนั้นเนี่ยมันจะเป็นแบบอัพสายฟ้านะเป็น boost ลุงสายฟ้าครับแต่พอมาเป็นตัวนี้เนี่ย มาเป็น boost นี้นะครับ ก็จะมีความคล่องตัวมากขึ้นก็คือการเลี้ยงบอลเนี่ยจะเยอะขึ้นนะครับแต่ว่า ความไวก็จะลดลงนะ แต่ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าร่างนี้เนี่ย boost นี้นะ มันสามารถเล่นตำแหน่งรองได้แบบไม่ลด โอ วี อาร์ นะครับ เล่น แอล เอ็ม ได้ โคตรเด็ดครับตรงนี้ แล้วก็วิลเลียมตัวนี้นะครับ คือเป็นตัวที่เก่งมากๆเลย อนาล็อกคล่องครับ skill คล่อง แต่ว่าเล่นในเกมเนี่ยที่ผมทำมาให้ดูเนี่ย อาจจะไม่พิ้วนะครับ เพราะว่าผมอัดจอแล้วมัน lag นะ ก็ต้องขออภัยตรงนี้นะครับ แต่ว่าเล่นเกมจริงเนี่ยมันพิ้วมากๆสำหรับ Nico Williams คือเราแบบหันซ้ายก็หันไปซ้ายเลยครับ หักขวาก็ไปขวาเลยครับ คือมันไวจริงๆวิลเลียมตัวนี้นะ แล้วก็เป็นตัวที่สับพุ่งจัดครับ ก็ตรงตาม meta เลย สับโคตรไวครับตัวนี้ lane change ก็คล่องนะครับ พิ้วมาก ตามนี้เลย ตอกก็หายครับ skill ได้หมดทุก skill ก็เป็นตัวหนึ่งนะครับที่แบบว่าโคตรเก่งนะสำหรับปีกซ้าย สำหรับคนที่งบน้อยนะครับ อยากจะแนะนำเลยตัวนี้ ควรมีติดทีมครับ แบก rank คุณได้แน่นอน ส่วนใครที่แบบมีปีกอยู่แล้วนะครับ หรือว่างบเยอะอยู่แล้ว ก็ซื้อมาเป็นสำรองได้ครับ ตัวนี้โคตรแนะนำครับ ต้องล่าง ร้อยเจ็ด นะตัวนี้นะ เออ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ด ครับ เป็นสำรองได้ เก่งจัดครับ เนี่ยผมอาจจะผัดกันเล่นนะระหว่างวินนี่กับวิลเลียมครับ ก็บางเกมผมก็เอาวิลเลียมลงตัวจริง แล้วก็วินนี่มาเป็นสำรองนะ อันนี้ ก็ใช้ได้เหมือนกันครับ ก็เป็นตัวที่โหดมากๆครับ โดยรวมนะ ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าชอบก็กดติดตามกดไลค์ผมได้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ